พบกับอาจารย์เช่นเคยกับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับนะเป็นยังไงทุกคนเข้าเต็มๆอีกแล้วนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรยังไงนะก็เข้าอยู่แต่ก็ไปตรงเลขดังเลขอั้นอีกแล้วทุกคนนะงวดที่ผ่านมานะฟันเม็ดเดียวเป็นยังไงล่ะฟันเม็ดเดียว35ฟันเม็ดเดียว35เข้าไปเต็มๆเลยนะสำหรับนะแนวทางรัฐบาลไทยเลขกำลังวันนะใครที่ติดตามก็ถูกกับอาจารย์เยอะนะทุกคนนะแต่สรุปของสุดท้ายอาจารย์ไม่ได้สรุปเนาะแต่อาจารย์ก็มาไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดผ่าน TikTok คนดูตั้ง 7,000 กว่าคนนะฟันเน้นๆไปเลย235เม็ดเดียวเข้าเต็มๆคนถูกเยอะมากทุกคนนะของเราก็มา 2-3 งวดติดแล้วนะทุกคนมางวดนี้ก็ยังออกเลขวันพฤหัสติดนั้นนี้ก็จะมาสรุปแนวทางนะแนวทางเลขกำลังนะก็จะเอากำลังวันกำลังเดือนกำลังปีของเลข ที่จะออกในวันพฤหัสในเดือนธันวา นะก็จะเอากำลังสัปดาห์แหละกำลังสัปดาห์กำลังวันมาหักลบเป็นตัวเลขนำโชคในวันพฤหัสสิ้นปีแล้วทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพยายาม เอาเลขกำลังวันมาคำนวณให้เป็นตัวเลขนำโชคเดี๋ยวลองเอาเป็นตัวตารางก่อนนะทุกคนนะ เอาตัวตารางก่อน แล้วก็จะเอาตัวตารางนี่เนี่ยมาแยกหรือมาตัดให้ทุกคนนะเอาเป็นแนวทางตัวโชคดูนะเพราะว่างวดที่แล้วฟันเน้นๆไปนะอั้นไม่อั้นก็ต้องซื้อไว้ทุกคนนะอั้นไม่อั้นก็ต้องซื้อไว้นะ อั้นไม่อั้นก็ต้องซื้อไว้นะมันจะได้ไม่เต็มแต่มันก็เป็นตัวยอดเงินที่จะนำพาทุกคนนะ อาจจะลงทุนบ้างไม่จำเป็นว่า เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ครึ่งไม่ครึ่งก็เอาไปเลยนะครึ่งก็เป็นเงินเต็มก็เป็นเงินเพราะฉะนั้นอัดไปทุกคนนะงวดนี้นะจะเป็นยังไงเอามาเป็นแนวทางนำโชคเสี่ยงโชคดวงดีเลขกำลังวันในเดือนธันวาคมตรงกับวันพฤหัสสุดสัปดาห์ของสิ้นปีเลขกำลังวันเด่นเดี๋ยวดูแนวทางกำลังวันเด่นก่อนนะครับเนาะ เลขตรงกับวันพฤหัสที่30นะหวยรัฐบาลไทยนะหวยรัฐบาลไทยอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนนะ ผู้ใดที่มีอายุนะต่ำก็ให้ผู้ปกครองเลขต่างๆนะดูแลแล้วก็บอกกล่าวกันไปด้วยหนูนะเหมือนกับรายการเลยนะ เพราะฉะนั้น วันนี้มาเอาตัวเด่นกันทุกคนนะตัวเด่นที่เด่นนะเด่นเอาเป็นในตารางก่อนนะหรือว่าใครจะไปจับในตารางก็ได้นะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปในตัวตารางก่อนนะครับเนาะตัวเด่นในตารางนะครับตัวเด่นในตาราง <coughs> นะเลขออกกำลังวันพฤหัสนะครับตัวเด่นในตาราง นะ อีกตัวหนึ่งนะครับ 2 3ไม่ใช่สิทุกคนอย่าเขียนผิดนะครับ เขียนตารางผิด นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ก็แล้วแต่ว่าใครจะไปจับใส่ตัวไหน หรือว่าใครจะไปจับใส่ตัวอะไรนะครับทุกคนนะ ทุกคนก็ไปจับดูนะครับนะนี่มาแล้วอันนี้เป็นตารางนะเป็นตาราง นี่ครับทุกคน ตาราง อันนี้เป็นตารางเลขกำลังวันพฤหัส ที่30ธันวา เลขตาราง หน้าจอแล้วก็ไปตัดไว้แต่ทีนี้อาจารย์ก็จะมาตัดออกให้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาตัดออกให้ มาตัดออกให้ ตัดออกให้เดี๋ยวเอาเป็นเลข2ตัวเลข2ตัวเราก็จะฟันออกมา5ตัวเหมือนเดิมนะครับเลข2ตัวเราก็จะมาฟันออกเป็น5ตัวเหมือนเดิมครับทุกคนอ่ะ2ตัวฟันออกเป็น5ตัวนะครับนะทุกคนนะ2ตัวฟันออกเป็น5ตัว มาดูกันชัดๆนะครับ 2ตัว นะ กล้องเห็นชัดไหมครับ กล้องเห็นชัดอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวฟันออกเป็น2ตัวนะครับ2ตัวเด่น นะ2ตัวเด่น เดี๋ยวคำนวณก่อนนะครับ ตัวเลข2ตัว1 2 3ตัวนี้ นี่มาแล้วครับนี่มี5ตัวนี้ ใน5ตัวนี้นะแต่เลขที่กำลังเด่นของเรามันเข้าทุกงวดนะทุกคนนะมันเข้าทุกงวดเลยนะ มี8 6 7 7 5 3 3 0 6 4ครับทุกคน นี่ตัวเด่นนะเด่นมีอยู่5ตัวเดี๋ยวจะมาตัดเด่นออกมาเด่นที่สุดนะ อันนี้คือเด่นตัวนี้เลยนะ อันนี้เด่นนะ เด่นที่สุดในเลข2ตัว เด่นที่สุดในเลข2ตัวนะเด่นที่สุดในเลข2ตัวมีอยู่3ชุดนะครับทุกคนเด่นในเลข สุดมีอยู่3ตัว นะเด่นสุดในเลข2ตัวมีอยู่3ตัวนี้30 64 77นี่อันนี้เด่นสุดนะ ต่อไปเด่น3ตัว เด่น3ตัวมีทั้งหมดนะ4ชุดทุกคนเด่นทั้งหมดมีอยู่4ชุดนะครับทุกคน นะ ตัวเด่นหลัก เด่นหลัก นะครับ อีกตัว 2 3 4แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ตามเลขสูตรคำนวณ ตามเลขสูตรคำนวณนะครับ2 3 4นี่ เลข3ตัว เลข3ตัวมี8 3 0 3 7 9 5 4 6 3 4 6เด่นสุดๆในเลข3ตัว ตัดออกมาเม็ดหนึ่ง ตัดออกมาเม็ดหนึ่งก็คือ นะ3 4 6ล่าง ตัวเด่นสุดครับ งวดนี้ รัฐบาลไทยเลขเด่นกำลังวันพฤหัสที่30 3 4 6 5 3จัดไปเน้นๆเม็ดเดียวเลขกำลังเด่นเลขกำลังวันทุกคนก็เอาเป็นแนวทางดูนะ สำหรับตัวเลขนำโชคก็จะมีเด่นประมาณนี้นะฟันไปเด่นๆนะแต่ถ้าไม่มีตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเลข77ทุกคนก็ไปตัดเอาได้นะ77 53 3 4 6นะทุกคนก็ไปตัดเอา34ด้วยนะ34 43 46 64แต่ฟันเน้นๆเลยก็คือ35ถ้าหลักศูนย์ก็คือ50 30ถ้าหลักศูนย์นะถ้าหลักสี่ก็คือ46นะ46 43ถ้าหลัก5ก็คือ53นะ53นะอันนี้ตามเลขกำลังสูตรดวงนะตามเลขกำลังสูตรดวงวันที่30นะก็เอาเป็นแนวทางนำโชคฟันเน้นๆให้ทุกคนนำไปเสี่ยงโชคนะนำไปเสี่ยงโชคก็ให้มีโชค ให้มีโชคลาภให้ร่ำรวยดวงดีนะทุกคนนะใครมีโชคลาภแล้วก็อย่าลืมนะมาร่วมสร้างถ้ำพญานาคกับอาจารย์วันนี้ให้ทุกคนรวยๆดวงดีมีโชค รับทรัพย์เงินหมื่นรับทรัพย์เงินแสนรับทรัพย์เงินล้านใครดวงไม่ดีก็ขอให้นะตั้งแต่วันที่30ไปมีโชครับทรัพย์เงินหมื่นมีโชครับทรัพย์เงินแสนมีโชครับทรัพย์เงินล้านปีพ.ศ. 65ก็ให้รวยกันทุกคนหมดหนี้หมดสินโชคดีมีเงินโชคดีมีทองรับทรัพย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาให้รวยสาธุสาธุ สวัสดีครับทุกคน